สวัสดีครับพบกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ตอนนี้ก็กลับมา สมบูรณ์แล้วนะครับ เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่ยังไม่ปกตินะครับ ก็หลังจากที่ ป่วยมา สามสี่ วันนะครับก็เริ่มกลับมาซ่าได้ เริ่มกลับมาแหกปากได้ นะครับผม ตอนที่ป่วย สามสี่ วันนะครับก็ได้จัดอบรมหลักสูตรการพูดให้ทรงพลัง สองวันครับเรียบร้อยไปแล้ว แล้ววันนี้ก็ได้ไป ประชุมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับเรื่องที่จะจัดงานในวันสหกรณ์แห่งชาติ ช่วงเช้าและช่วงบ่าย ก็ไป เป็นสักขีพยานในการเซ็น เอ็ม โอ ยู ระหว่างสมาคมนักข่าว กับ บริษัท ที่จัดการวิ่งจะไปทำจัดวิ่งมาราธอนที่บ้านมุงเนินมะปราง นะครับผมเดี๋ยวก็ค่อยพูดคุยกันไว้ใกล้ๆ จะได้ประชาสัมพันธ์ให้ฟัง ส่วนเรื่องที่สำคัญ ในช่วงนี้นะครับ แม่ทัพภาคที่สองครับ โดน ด่า แต่ก็โดนด่าจากกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่ได้โดนด่าจากคนทั้งประเทศ ทำไมแม่ทัพภาคที่สองโดนด่านะครับ ก็ในเรื่องเกี่ยวกับกรณีที่ น้องซึ่งเป็นพลทหารน่ะ ไปเหยียบกับระเบิด แล้วก็ขาขาดนะ คือพลทหารธนพัฒน์ ก็หลังจากที่โดนกับระเบิด แล้วก็ปรากฏว่า แม่ทัพก็ให้สัมภาษณ์ ตอนตอนช่วงนั้นเลยนะก็ให้สัมภาษณ์แบบว่า แม่ทัพแบบนิ่งๆไม่ได้โวยวายอะไรก็ให้สัมภาษณ์ว่า ไอ้ระเบิดเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเป็นระเบิดที่วางไว้เก่า หรือเปล่า หรือเพิ่งมาวางอะไรทำนองเนี่ยเพราะว่ามันไม่สามารถตรวจสอบได้ ว่าวางเก่าวางใหม่ แกก็พูดแบบธรรมดาธรรมดานะครับไม่ได้ คือก็ไม่เห็นมีใครไปด่ากันไม่มีเห็นใครไปโจมตีกันแกนะ แต่ปรากฏว่าคนที่ ชอบสงครามคนที่บ้าสงครามคนที่รักชาติ ก็ออกมาด่า ออกมาถุยเลยนะถุย กูนึกว่าจะเป็นวีรบุรุษมากู้ชาติมากล้าลุยเพื่อชาติรอเกษียณ ไอ้คนที่ขาขาด มันก็ไม่ใช่ ขา มึงขา พ่อ ลูกหลานมึงอะไรทำนองเนี้ยนะแล้วบอกว่าจะระเบิดเก่าหรือจะระเบิดเก่าก็ไม่รู้หรอกแต่มันเป็นระเบิดของใครล่ะ เขาก็ออกมาโจมตีออกมาด่า แล้วก็มีคนดูเป็นหมื่นเป็นแสนมีคนไลค์มีคนแชร์ ไป คือสำหรับคนที่เกลียดทหารนะ ทั้งๆที่ ที่ผ่านมาทหารเป็นวีรบุรุษในเรื่องเกี่ยวกับเขมรเนี่ยนะโดยเฉพาะแม่ทัพ ภาคที่สองเนี่ย แต่อยู่ๆก็เปลี่ยนไป บางกรณีบอกว่าแม่ทัพภาคที่สองแบบว่า ไปเป็นขี้ข้า นายกอิง เฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงวะไอ้นี่ก็เพ้อเจ้อ คือ มึงเพี้ยนหรือเปล่าวะ เพ้อเจ้อเขาไม่ถูกกันอยู่เขาจะไป ไปตามนายกอิงได้ไงอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกให้นะว่าตอนนี้นะ ที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปนะ ในกรณีกับเขมรในกรณีชายแดนที่มีปัญหาอยู่ตรงเนี้ย รัฐบาลนะโดยนายกรัฐมนตรี นายกอุ๊งอิ๊งแต่ตอนนี้โดนพักงานอยู่ก็เป็นนายกภูมิธรรม แล้วก็รัฐมนตรีมหาดไทยรัฐมนตรีช่วยไม่ใช่มหาดไทยกลาโหมตอนนี้ก็ช่วยกลาโหมรักษาการแทนอยู่เขามีมติแล้วให้ ทหารจัดการโดยผบ.ทบ.ก็มอบหมายให้แม่ทัพภาคที่สองดำเนินการได้เลย ตัดสินใจได้เลยเพราะว่าอยู่ในพื้นที่อยู่หน้างาน ถ้าเกิดว่ามีการแหลมเข้ามาจะยิงกันจะปาระเบิด อะไรกันตัดสินใจได้เลยไม่ต้องรอฟังคำสั่งใครครับ ตัดสินใจไปก่อนแล้วค่อยรายงานที่หลัง เพราะตอนนี้อำนาจเด็ดขาดมันอยู่ที่แม่ทัพภาคที่สองครับ แต่กรณีที่ทหารของเราโดนกับระเบิดเนี่ย แล้วจะให้ทำยังไงวะ จะให้แม่ทัพภาคที่สองสั่งลุยเหรอวะสั่งรบเหรอวะ ผมไม่เข้าใจเลยก็อยากจะแบบว่าเอางี้ไหม ไอ้พวกที่ปากเก่งทั้งหลายเนี่ย มาเปรียบคู่กันมา เดี๋ยวผมจะเป็นผู้ประสานงานให้ เดี๋ยวผมจะหาคนไปคุยกับฮุนเซนให้ เอามาชั่งน้ำหนักเลย เอารุ่นเดียวกันเลยเนี่ย เอาคนเขมรเนี่ย แล้วก็กับคนที่แม่งรักชาติเนี่ย เอามาต่อยกันไหม จะเป็นต่อยคาดเชือกไหม หรือเอามีดคนละเล่มไหมแทงกันไหม เอาไหม เอาไหมเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินกันเอาแบบนี้เอาไหม คือมันไม่ใช่เรื่องที่จะไปรบไปยิงกัน ไม่ใช่เรื่อง แล้วบ้าสงครามจริงไหมเคยเป็นทหารไหม รู้ไหมทหารเนี่ยกว่าเขาจะผ่านการฝึกฝนมาเนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่เอาเฉพาะพลทหารก็เถอะ แล้วก็มาถึงในสิบโดยเฉพาะนักเรียนในสิบเนี่ย เรียนไม่น้อยกว่านักเรียนในร้อยเลยนะ เผลอๆเข้มกว่าอีก พวกหน่วยที่เรียนไปรบมานะ และทหารมีไว้ปกป้องประเทศชาติ ไม่ได้มีไว้ไปรังแกใคร แล้วอยู่ๆมันจะไปรบยังไงวะต้องการให้แม่ทัพภาคที่สอง ด่าใครวะ ด่าเขมรเหรอ หรือยังไงวะ เพราะไอ้กับระเบิดเนี่ย ไม่รู้แหละจะเป็นของเก่าของใหม่แต่ก็ไม่รู้แต่แต่มัน แล้วก็ไม่รู้ว่าของใครอีก ไม่รู้ของใครอีก มันจับมือใครดมไม่ได้ไง เข้าใจไหม ถามว่าแม่ทัพเขาแค้นไหมเขาแค้น ลูกน้องเขาโดนระเบิดเนี่ยเขาแค้น เขาเสียใจไหมเขาเสียใจ ก็อย่าไปโยงอย่าไปเก่งแล้วก็ คือผมจะบอกให้นะ จะเล่นกับตำรวจหรือเล่นกับทหารเนี่ยนะ ไม่ใช่ของง่ายนะ น่ากลัวนะเว้ย ไอเรามันก็ปากเก่งอยู่ในโลกโซเชียลน่ะ ไปเจอจริงๆอ่ะหนาวนะเว้ย เคยแล้วบอกว่าโดนตำรวจอุ้มไปอ่ะ เอาถุงดำคลุมหัวอุ้มไปอ่ะเคยเปล่าวะ จับไปใส่กระสอบข้าวอ่ะมัดไว้สามวันเนี่ย ไม่ได้กินไม่ได้นอน ไม่ใช่ไม่ได้กินไม่นอนสามวันอยู่ในกระสอบกระสอบข้าวเนี่ยแหละ ขี้เยี่ยวก็อยู่ในนั้นแหละหิวก็อยู่ในนั้นแหละ เคยไหมแล้วไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ นั่นเฉพาะตำรวจนะ และทหารนี่แหละ โหดนะ โหดมากๆนะ เคยไหมโดนจับขึ้นเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็พร้อมที่จะถีบมึงลงไปในป่าในเขาเนี่ย มันไม่ใช่ของเล่นนะแล้วเขาเป็นระดับแม่ทัพ แม่ทัพนะแม่ทัพภาคที่สองนะ ประเทศไทยมีตำแหน่งนี้สี่คนนะ แม่ทัพภาคที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะ ไม่ได้จับฉลากได้นะ เขาไม่ได้อยู่ๆก็มาเป็นแม่ทัพนะเขาผ่านกระบวนการเขาเป็นนักรบมาก่อนตั้งแต่เด็กๆนะ คนที่จะเป็นแม่ทัพได้ต้องอยู่หน่วยรบ ฝึกมาแม่งไม่รู้ทุกอย่างอะที่ฝึกได้อะ พวกปีกพวก อะไรตั้งแต่หลายเครื่องหมายที่อยู่บนอกเสื้อเขาของจริง ไม่ใช่เป็นกิตติมศักดิ์ แล้ว เป็นใครวะมานั่งหน้าจอแล้วก็ไปด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าคนนี้ คือถ้ามึงด่านายกอิง เออเขาก็ไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรถ้ามึงด่ารัฐมนตรีเขาก็ไม่เอาเรื่องอะไรนี่มึงกล้าด่าทหารโดยที่เป็นแม่ทัพ ปากเขาไม่เอาเรื่องหรอกครับ เดี๋ยวดูดิเขาออกมาสัมภาษณ์เนี่ยบอกไม่เป็นไรครับผมเป็นบุคคลสาธารณะก็ด่าได้ จะวิพากษ์วิจารณ์ก็ได้ไม่เป็นไรครับผมไม่เอาเรื่อง ถ้าเขาออกมาพูดแบบนี้เมื่อไหร่นะ มึงหนาวขี้ได้เลย แต่เขาออกมาขึงขังเว้ย เดี๋ยวกูจะนู่นนี่ อันนี้มึงไม่ต้องหนาวขี้มึงเฉยๆนิ่งๆเพราะเขาไม่ทำหรอก แต่เขาจะเรียบนิ่งเรียบเรียบลอยๆมึงโดนแน่เพราะเขาดูคลิปทุกคลิป ทหารเขามีหน่วยข่าวกรองทั้งทหารทั้งตำรวจแหละครับเขาจะมีหน่วย วันๆนะไอ้หน่วยนี้นะ ไม่ต้องทำมาหาแดกอะไรเลย นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วก็ search หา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  นะ ใครด่าใครชมใครเขามีไว้หมดครับ อย่าว่าแต่ทหารเลยบริษัทใหญ่ๆนะ ไอ้บริษัท ไอ้เจ้าสัว เบอร์ต้นๆของประเทศน่ะเขามีหน่วยงานนี้เลย ว่าในโลกโซเชียลนี้มีใคร พูดถึงเขามั่งมีใครด่าเขามั่ง ผมเคย ผมเคยมีคนมาร้องเรียนผม ว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมกับการทำธุรกิจกับพวกเจ้าสัวเนี่ย แต่คือเจ้าสัวแกก็คงไม่รู้เรื่องหรอกมันก็ระดับล่างๆระดับหน้างานเนี่ยอาจจะมีปัญหา ผมบอกว่าเอ้ยผมพูดเรื่องการเมืองนะ แล้วผมพูดเรื่องนี้ เขาจะฟังอ่ะปรากฏว่า ไอ้คนที่มาร้องเรียนผมก็บอกฟังครับ ฟังผมก็พูดไปคลิปหนึ่งแต่ผมไม่ได้ไปด่าเจ้าสัวนะผมก็ไปเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ฟัง แล้วผมก็ออกตัวว่าเจ้าสัวคงไม่รู้เรื่องไม่ออกตัวหรอกเพราะว่าเจ้าสัวคงไม่รู้เรื่องจริงๆปรากฏว่าคลิปของผมออกไป วันเดียวครับ รุ่งขึ้นมีคนโทรหาไอ้คนที่มาร้องเรียนเนี่ย แล้วก็เข้าไปเยียวยาไปพูดคุย และคนนั้น ก็หายหัวไปเลย โอ้ยอาจารย์ตอนแรกก็อาจารย์ถ้าสำเร็จนะเดี๋ยวผมจะไม่ลืมพระคุณอาจารย์เดี๋ยวผมจะตอบแทนเดี๋ยวผมจะนู่นนี่ แม่งหายหัวไปเลยไลน์ไปหาแม่งยังไม่อ่านเลยเผลอๆบล็อกไลน์ผมไปแล้วนะครับแต่ผมเป็นอย่างนี้บ่อยเจออย่างนี้บ่อยแต่ไม่เป็นไรเพราะผมช่วยใครผมไม่ได้หวังอะไร แต่เพียงเล่าให้ฟังแต่คนที่ไม่ได้พูดอย่างนี้นะ ไม่บอกนะโอ้อาจารย์มีพระคุณไม่บอกเออเขากลับมาช่วยเว้ยแต่คนที่พูดว่าโอ้จะไม่ลืม แม่งหายหัวไปเลย ไม่อันนี้จะเล่าให้ฟังว่าเนี่ยขนาดแค่บริษัทนะเขายังมีคนคอยดูพวกนี้ แต่ผมถามหน่อย ระดับ กองทัพเขาไม่มีหรอวะ หน่วยงานพวกนี้ นะ บางทีพูดออกไปมันก็ต้องระวัง ตัวนะเว้ยมันบางทีมันก็ กว่างเท้าหาเสี้ยนกว่างแกว่งปากหาส้นตีน แล้วก็ไม่ได้อะไรดีก็ได้แค่กระแสได้แค่ โซเชียลได้แค่ มีคนรู้จักมีคนเยอะขึ้น แต่มันไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้จริงแบบว่าได้ไม่คุ้มเสียว่างั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของแม่ทัพภาคที่สอง นะครับ อ่ะในเมื่อคุยเรื่องนี้แล้วก็ปรากฏว่า ผู้บัญชาการทหารบกก็สั่งให้ ทีมงานแก้ไขระเบียบ เรื่องของไอ้ ไม่ใช่ไอ้เดี๋ยวเรื่องของพลทหารธนพัฒน์นะครับที่ขาขาดเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะหายเป็นปกติแล้วนะ ก็คงจะต้องตัดขาแต่ก็ร่างกายก็ ก็ไม่เป็นไร ก็จะแก้ไข ระเบียบให้ หลังจากปลดประจำการเพราะเขาเป็นพลทหารอีกไม่กี่เดือนเขาปลดประจำการแล้ว หลังจากปลดประจำการก็จะให้ สามารถทำงานได้ คือพลพลทหารธนพัฒน์ก็ได้ปูนบำเหน็จเป็นในสิบ แล้วก็จะได้ผลตอบแทนจากการปลดประจำการก็ปลดประจำการก็ได้ผลตอบแทนอยู่แล้ว แล้วก็จะได้บำนาญพิเศษ แล้ว ในสิบเนี่ยอยากจะทำงานที่องค์การทหารผ่านศึกครับเดี๋ยวก็จะให้ไปทำที่นั่นก็คือจะได้ผลตอบแทน ปลดประจำการบำนาญพิเศษแล้วก็ได้เงินเดือนจากองค์การทหารผ่านศึกด้วย ส่วนพี่สาวก็สามารถเข้าไปรับราชการที่มทบยี่สิบสองได้ นี่ครับเป็นการบำเหน็จ ก็ถือว่า พลทหาร ธนพัฒน์นี่ก็ก็มีอาชีพไปจนตายไปจนเกษียณนะครับ แล้วไอ้คนผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลาย ทำไมเงียบกริบเงียบสนิทสิทธิ์ใส่หน้าเลยวะ ฮะ ระดมเงินให้กับม็อบ ม็อบ ม็อบรักชาติ โอ้โหเป็นยี่สิบสามสิบล้านเลย คนนี้เขารักชาติจริงๆนะครับ พลทหารเนี่ย ไม่เห็นมีใครพูดถึงเลยวะ หายหัวไปไหนกันหมดวะ อะ ระดมเงินเนี่ยให้น้องเข้าไปสักห้าล้านสิบล้าน ก็ยังดีหรือเปล่าวะ เออเงียบไปเลยนะ เออโอเค อ่ะนั่นก็ ก็โอเคนะก็ขอบคุณผู้บัญชาการฐานบกนะและขอบคุณ ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด คราวนี้มาถึง เรื่องเขากระโดงบ้าง ตอนนี้ก็เป็นศึก แบบศึกสองค่ายเลยนะระหว่าง ไม่ใช่สองค่ายหรือว่าสามค่ายเลยนะ แต่ก่อนคือเพื่อไทยกับภูมิใจไทยตอนนี้มีประชาธิปัตย์มาเกี่ยวด้วยเพราะ รัฐมนตรีมหาดไทยเป็นเพื่อไทยจริง คุณภูมิธรรมแต่รัฐมนตรีช่วยเป็นประชาธิปัตย์ด้วย คุณเดชอิศม์ แล้วปรากฏว่ายังไงรู้ป่ะ ไอ้ ไอ้กรมที่ดินน่ะ คือรัฐมนตรีมหาดไทยเขาก็มอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยดูแลกรมที่ดินเดชอิศม์เนี่ยแล้วก็ดูแล กรมการปกครองส่วนท้องถิ่น สองกรมโอ้โหมันก็ เข้าทางจะเข้าทางจะไม่อยากให้เข้าทางหรือเข้าทางก็ไม่รู้ ก็เลย ก็เป็น เป็นสามก๊กไปแล้วนะเพื่อไทยประชาธิปัตย์ ก็ภูมิใจไทย อ่ะ คุณเดชอิศม์ทำยังไงครับคุณเดชอิศม์ก็ตั้งกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งเพื่อจะตรวจสอบคำสั่ง ที่อธิบดีกรมที่ดิน ไม่เพิกถอนโฉนดที่ดินบริเวณเขากระโดง คืออย่างนี้ครับศาลพิศาลปกครองกลางนะพิพากษามาแล้วว่าให้อธิบดี กรมที่ดินนะครับตรวจสอบแนวเขตที่ดินเขากระโดงเพื่อหาแนวเขตที่ดิน ของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่มันเป็นที่ซับซ้อนกันนะ ศาลปกครองให้สั่งให้อธิบดีกรมที่ดินทำแต่ปรากฏว่า อธิบดีกรมที่ดินยุติเรื่องครับ ยุติเรื่องก็เลยไม่มี การตรวจสอบแนวเขตซับซ้อนไม่ซับซ้อนยุติเรื่องก็คือ เหตุก็คือ การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถชี้แจงแนวเขตที่แท้จริงได้นี่เหตุผลนะที่ยุติเรื่องก็เลยยุติไปแล้วคราวนี้ผู้ว่ายังไม่ได้เป็นเลยไปเป็นเขตไปเป็นอะไรนู่นแล้วก็กลุ่มที่ ถูกดองไว้ ก็กลับมาเป็นผู้ว่ากันหน้าสลอนเลย นะ เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ รับราชการนะครับ ตอนนี้ก็มาดูซิว่ากรรมการชุดนี้จะตรวจสอบเป็นยังไงกันต่อไปเอามาพูดถึงพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ต้องพูดถึงหัวหน้าพรรคหน่อยคุณเฉลิมชัย ศรีอ่อนซึ่ง มีคนไปโจมตีท่านว่า ท่านมีคนวิ่งเต้นที่จะเป็นปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร้อยล้านบาท หัวหน้าเฉลิมชัยบอกว่า ตอนสมัยอยู่กระทรวงเกษตรก็มีคนพูดอย่างนี้ครับอันนั้นไม่ใช่ร้อยล้านนะห้าร้อยล้านบาทเลย แต่ตอนนี้มาลดเหลือร้อยล้านบาท ก็เลยท้าไอ้คนที่ให้ข่าวไปสาบานที่วัดพระแก้วกันนะและคุณเฉลิมชัยก็บอกว่า เขาคง คงไม่เลว ขนาดนั้นหรอก คือคนกล่าวหาก็กล่าวหากันไป ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็ว่ากันไป นะ ก็ประชาธิปัตย์ก็ยังไม่นิ่งสักทีแต่ก็น่าจะนิ่งแล้วนะคือคนที่ไม่อยากอยู่ประชาธิปัตย์ก็ลาออกไปเถอะลาออกไปให้หมดเลย ตามประสบการณ์ของผมนะที่ทำงานการเมืองนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์นะ ผมเคยอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนนะครับผมเคย รับใช้เป็นลูกกระจอกรัฐมนตรี อย่างน้อย อย่างน้อยสองคนนะรัฐมนตรี แล้วก็เป็นลูกกระจอก ในพลนะ พลตำรวจโท หนึ่งคนนะแล้วก็เป็นลูกกระจอก สมาชิกวุฒิสภา หนึ่งคนนะคือผมอยู่ในแวดวงการเมืองมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับผมรู้ ว่าการทำพรรคการเมืองเนี่ยทำยังไงแล้วผมก็เคยไปทำพรรคเล็ก ไปช่วยเขาก็ได้รู้ว่าการที่ ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาครับ แล้วก็มีคนที่แปรพรรคคนที่ไม่ศรัทธาพรรค ออกไป สิ่ง ที่หัวหน้าพรรคควรทำคือ ปล่อยเขาไปครับไม่ต้องดึงเขากลับมา หรือคนที่ ตั้งเงื่อนไข จะออกจะออกก็ไล่แม่งออกไปแต่ครับปั้นคนใหม่ง่ายกว่า คนดีๆยังมีอีกเยอะมากมายในประเทศไทยคนที่มีอุดมการณ์ยังมีอีกเยอะมากมาย เพียงแต่บางทีไอ้พวกนี้อยู่ อีกพวกหนึ่งมันก็เข้ามาไม่ได้ ปั้นคนใหม่ดีที่สุดแต่ไม่ต้องกลัวหรอกครับพรรคประชาธิปัตย์ ไม่มีวันล่มสลายหรอกครับ ไม่มีหรอกมีแต่ดีวันดีคืนขึ้นดูซิว่ารัฐมนตรีสามกระทรวงเนี่ยแม้จะเป็นรัฐมนตรีช่วยนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์เนี่ย ทำอะไรบ้าง วางแผนอะไรบ้าง อีกสองปีที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นผลงานของรัฐมนตรีจะเป็นผลงานของพรรคประชาธิปัตย์ รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับคุณเดชอิศม์เนี่ยทำอะไรบ้างที่จะเป็นผลงาน ของพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็คุณ ชัยชนะใช่ไหมเออรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขอะ ทำยังไงบ้าง สร้างผลงานกับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้ว ถ้ามันเป็นฝ่ายค้านมันจะมันจะสร้างผลงานได้ยังไงวะ เมื่อมัน ไม่ได้วะต้องเป็นฝ่ายรัฐบาลสิวะนะ โอเคนั่นก็เรื่องของพรรคประชาธิปัตย์แล้วกัน นะครับผมและคราวนี้ก็มาถึงเรื่อง พรรคภูมิใจไทยมั่ง คุณสุประชัย ใจสมุทรนะครับก็ออกมาคุณสุประชัยนี่ โคตรเจ๋งเนี่ยนะ เป็นคนที่ แกไม่ได้เป็นโฆษกพรรคนะแต่แกแกแบบเคยเจ๋งมาก คุณต้องมีคนแบบนี้ในพรรคที่ออกมาตอบโต้แล้วก็มาพูดถึงคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับที่ไปด้อยค่าเขาว่าภูมิใจไทยคุมมหาดไทยไม่แก้ปัญหายาเสพติด ดีแต่จะทำกัญชาเสรีอะไรเงี้ย คุณสุภชัยก็ออกมาบอกว่าไอ้เรื่องยาเสพติดเนี่ยนะมันหน่วยงานที่เขาทำอ่ะมันคือปปสนะ แล้วปปสก็อยู่ในกระทรวงยุติธรรมคุณสมศักดิ์เคยเป็นรัฐมนตรียุติธรรม แล้วตอนนี้คุณสมศักดิ์ไม่ได้เป็นก็คนที่เป็นก็คือพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ก็เหมือนว่าจะมาด่าพรรคภูมิใจไทยไม่ได้หรอกจะมาด่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณอนุทินไม่ได้หรอก เออถ้าด่ามันก็ต้องด่า ไอ้ปปสด้วยต้องด่าทวีสอดส่องด้วยทำนองนี้แล้วก็กำลังให้ฝ่ายกฎหมาย เตรียม แต่เรื่องเรื่องกฎหมายแต่ผม แต่ผมว่า พรรคภูมิใจไทยเขาไม่ทำหรอกครับ คุณสุภชัยก็ไม่ทำหรอกครับคือ ที่จะไปเล่นเรื่องกฎหมายไม่ทำหรอกครับก็คงจะชี้แจงกันไป นั่นก็ เนี่ยครับมันก็ต้องตอบโต้อย่างนี้เนี่ยเนี่ย พรรคเพื่อไทยต้องอย่างนี้เนี่ย ใครมาด่าพรรคเพื่อไทยต้องมีคนอย่างคุณสุภชัยที่ออกมาตอบโต้เนี่ย เอาใช่ป่ะต้องแบบถึงพริกถึงขิงเดี๋ยวต้องมีต้องเก๋าด้วยไม่ใช่เอาคนสุภาพเรียบร้อย เป็นผู้ดีอังกฤษอย่างนี้มันไม่ได้อะมันก็ต้องแบบ ห้าวๆหน่อยเดี๋ยววะใช่ป่ะเออแต่ข้อมูลต้องแน่น อ่ะ ปิดท้ายเรื่องบิ๊กเต่าเรื่องจอห์นนี่มือปราบ นะครับโอ้โห พูด แค่ไม่กี่วินาทีเอง มีผลกระทบโอ้โหเยอะแยะมากมาย จริงๆนะครับจอห์นนี่มือปราบตอนนี้บิ๊กเต่าก็ ไปจับมือกับ ป่าไม้ เข้าไปตรวจสอบ ที่ของจอห์นนี่มือปราบ แล้วบิ๊กเต่าบอกว่าไม่ได้รังแกนะเว้ยไม่ได้รังแกนะเว้ยทำตรงไปตรงมานะเว้ย โอ้แต่ถ้าเอากฎหมายป่าไม้มาเล่นงานเรื่องที่ดินนะแม่งหนาวนะ เอาหนาวจริงๆนะ คือกฎหมายป่าไม้นี่แม่งโคตรแรงเลยอะ แรงมากๆเลยอะ จริงๆ แค่ไปตัด ตัดไม้ แบบไม้ไม่ได้แบบไม้อะไรนะ ไม่ได้แบบไม้สงวนไม้อะไรนะแม่งยังติดคุกเลยนะเว้ย ผมดูดีผมอยู่ในพื้นที่ผมเป็นเคยเป็นหัวหน้าพื้นที่ ดูแล อำเภอ ผมดูแลนะอำเภอวังทอง ชาติการ นครไทย ผมดูแลสามอำเภอในจังหวัดพิษณุโลกครับ แล้ว อำเภอชาติการกับอำเภอนครไทย อำเภอวังทองก็มีป่าเยอะส่วน ชาติการกับ นครไทยมีพื้นที่ของมงข้างบนน้ำคับน้ำจวงน้ำแจ้งพัฒนา เป็นพื้นที่ที่มงอยู่ แล้วผมก็เข้าไปทำกิจกรรม ไป สร้างอาชีพให้กับมง เยอะ คือตอนที่ผมเป็นหัวหน้าเนี่ยลงเยอะทำอะไรเยอะแยะมากมายผมรู้จักคนมงเด็ก เขาอะโคตรเกลียดป่าไม้เลยอะ จริง ป่าไม้นะขับรถไปสุ่มสี่สุ่มห้านะโดนเอาหนังกระติกยิงเอาจริง เพราะว่ากฎหมายมันแรงมาก นะ ก็ต้องให้กำลังใจจอนนี่มือปราบนะแล้วบิ๊กเต่าลงไปเล่นเองเนี่ย บิ๊กเต่านี่เป็นตำรวจสายบูนะเป็นตำรวจ คือสาย วิสามัญนะ แต่แกก็ไม่ค่อยไม่ได้ออกมาโมนะ แล้วแบ็คแกก็ไม่ได้ธรรมดานะ เร็วๆนี้ต้องได้ขึ้นเป็น เป็นผู้บัญชาการนะตอนนี้เป็นรองอยู่เร็วๆนี้แล้วบิ๊กเต่าเล่นเรื่องนี้โอ้โหหนาวเลยนะจอนนี่ นี่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะอ้าว วันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนพอหอมปากหอมคอ ตอนนี้ก็เริ่มแหกปากได้แล้วนะครับผม แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อไปนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เห็นใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะ ซื้อกล้วยตากมา ก็ทยอยซื้อกันมาผมมีความสุขมากกับการแพ็คกล้วยตาก แล้วก็ขนขึ้นรถ แล้วก็ไปส่งที่ไปรษณีย์ โอ้โคตรมีความสุข นะ ช่วยซื้อผมด้วยนะครับชอบผมเชียร์ผม บอกว่าเอ้ยมึงเจ๋งมาก เปลี่ยนจาก คำนั้นมาซื้อกล้วยตากดีกว่านะห้าซองสองร้อยบาทผมจดไว้นะครับจดไว้ทุกคน ชื่อนามสกุลที่อยู่ ที่สนับสนุน กล้วยตากและก็สินค้าอื่นๆผมถือว่าทุกคนนะ เป็นผู้มีพระคุณ กับผมสองร้อยบาทของท่านนะ มันมากสำหรับผม นะ แล้วก็มีน้ำหอมกับน้ำหอมสายมูเตลู สี่ร้อยเก้าสิบ แล้วก็ แนะนำสำหรับคนที่ต้องการอำนาจ แนะนำให้บุญบูชาองค์พญาครุฑครับอันนี้ปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว สองร้อยเก้าสิบบาทครับเทพเจ้าแห่ง อำนาจวาสนาบารมี ครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยกิ้งก้างกันมาได้ที่ Facebook ดรกฤษพลเดชวิสัยเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์ เบอร์เดียวกันนะครับผม สุดท้ายผมอยากจะบอกว่า สุขภาพแม่งโคตรสำคัญเลย ตอนผมป่วยที่ผ่านมาสามวันนะแต่ผมยังไลฟ์ทุกวันนะแต่สังเกตดูดีๆนะมันจะอ้าปากไม่ค่อยได้แล้วมันเป็นไข้ด้วยแล้วก็ไม่ค่อยได้อารมณ์ ตอนนั้นไม่คิดถึงอะไรเลยครับ จะเอาตำแหน่งใหญ่โตมาให้ก็ไม่เอา จะเอาเงินมากองให้ ก็ไม่ได้อยากได้ นะ จะคุยไลน์กับเพื่อนจะลง เฟซบุ๊ก ไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้นเลย อยากอยู่อย่างเดียวว่า คิดอยู่อย่างเดียวว่า เมื่อไหร่จะหายเป็นปกติสักทีวะ นั่นแหละครับ คือสัจธรรม ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเราก็ไม่จำเป็นต้องเห็นโลงศพก่อนค่อยหลั่งน้ำตา หลั่งน้ำตาตอนนี้ ได้เลย ครับขอบคุณครับ ขอให้มีความสุขนะครับและขอพระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี